ยิงนี่บ้านยิงเหรอ
ใช่ค่ะ
เล็กนะ
เออ ก็โทรศัพท์อะดีชอบมาค้างตอนรีบทำงานเนี่ยสัมผัสไม่ได้เลยอะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่ เอารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ ยิงนี่บ้านยิงเหรอ
ใช่ค่ะ
เล็กนะ
เออ
พี่หมายถึงดูอบอุ่นดีอะ
อ๋อค่ะเข้าบ้านกันก่อนค่ะพี่รออยู่
จ้ะ
พี่เอ็มนี่พี่สาวอิงนะชื่อลี่ค่ะ
สวัสดีครับพี่ลี่ ผมชื่อเอ็มนะครับ
จ้าตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ครับ
นั่งก่อนค่ะพี่
ยิงพี่ขอน้ำสักแก้วได้ไหม พอดีพี่รู้สึกร้อนอะ
ได้ค่ะงั้นยิงไปเอาให้นะคะ
ค่ะ
พี่เอ็มไปนอนข้างบนไหมคะนอนที่นี่น่าจะไม่สบายหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นมันจะดูไม่ดี
โอเคนั้นยิงทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ๊ย
เป็นไรอะยิง
ก็โทรศัพท์อะดีชอบมาค้างตอนรีบทำงานเนี่ยสัมผัสไม่ได้เลยอะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อใหม่ เอารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะยิงเกรงใจเดี๋ยวมันก็หายเองค่ะพี่
เกรงใจทำไมอะเราเป็นแฟนกันนะยิง
อืมก็ได้ค่ะ
ยิง พอดีพี่ติดธุระยิงไปซื้อโทรศัพท์เองได้ไหม เดี๋ยวพี่โอนเงินให้
ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ยิง พี่โอนเงินให้แล้วนะ ยิงไปซื้อโทรศัพท์แล้วไม่ต้องบอกใครนะว่าพี่ซื้อให้
ทำไมล่ะคะ
ก็ พี่ไม่อยากให้ใครรู้อะว่าพี่ซื้อให้ยิงอะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
พี่รักหนูนะ
รักพี่เหมือนกันค่ะ
ดีใจอะไรยะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย
ก็คนมันมีความสุขอะนะ
จ้า คนมีความรัก
แน่นอนเออพี่ลี่เดี๋ยวฉันจะไปซื้อโทรศัพท์อะไปด้วยกันไหม
เอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ก็พี่เอ็มโอนเงินให้อะให้ไปซื้อเครื่องใหม่เลย
จ้า พ่อพา
แล้วสรุปพี่จะไปปะ
ไม่อะไปเลย
ฮัลโหลค่ะพี่เอ็ม ค่ะ
ไหนขอดูหน่อยโทรศัพท์อะ
อะ
ทำไมซื้อ12ไม่ซื้อ13เลยอะ
ไม่เอาอะเปลือง ซื้ออะไรมันก็ใช้ได้หมดแหละ อีกอย่างอะราคาเบากว่าด้วย
แล้วทำไมไม่นั่งแก๊ปไปขับมอไซค์ไปทำไม
ห้างก็อยู่แค่นี้เอง แว้นไปแป๊บเดียวก็ถึงละ ไม่คุยแล้วพี่ จะไปนอนละ
ฮัลโหลยิง
ฮัลโหล
อยู่บ้านไหม
อยู่ค่ะว่าไงคะพี่เอ็ม
พอดีพี่จะเอารถไปให้ใช้อ่ะ
เอามาทำไมคะ
ก็พี่เห็นยิงขับมอเตอร์ไซค์มันอันตรายนะ อีกอย่างรถมันก็จอดอยู่บ้านเฉยๆพี่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะยิงขับมอไซค์สะดวกกว่าอีกอย่างไปไหนมาไหนใกล้ๆเอง
ก็พี่บอกว่ามันอันตรายยังไง อ่ะ พี่ถึงละ
ฮะอะไรนะพี่ถึงแล้วเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่เอ็ม
ไม่เป็นไรเวลามาหาพี่จะได้สะดวก
โอเคค่ะเข้ามานั่งก่อนค่ะ
ไป ยิงห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ข้างๆค่ะพี่
โอเคจ้ะ ว่าไงวะผิง
โหลตั้งแต่มีแฟนอ่ะไม่ติดต่อเพื่อนเลยนะมึงอ่ะ
ก็ต้องเอาใจหน่อยดิวะ เออแล้วมึงโทรมามีอะไรวะ
กูว่าจะชวนไปร้านกาแฟ แต่ป๋าอย่างมึงอ่ะคงไม่ปฏิเสธหรอกมั้ง หรือว่ากลัวเมียวะ
ใครกลัวเมียวะไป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 
เออเออเจอกันที่ร้านล่ะ เฮ้ยเป็นไงบ้างวะมึง มึงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ มีแฟนทั้งสวยทั้งเก่งขนาดเนี้ย
ไม่ได้แบบที่มึงคิดดิวะพิง งี่เง่าเอาแต่ใจ หน้าเงินอีกต่างหาก
ใช่เหรอวะดูน้องเขาไม่น่าเป็นคนแบบนี้นะเว้ย
โอเคเลยวะ มึงเห็นรถที่มันขับไหม รถกู โทรศัพท์ที่ใช้ก็ของกู เสื้อผ้ากระเป๋าก็ของกู แบบนี้มึงจะเลี้ยงไหวไหมวะ
จริงเหรอวะหน้าตาก็ดี ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยวะ
ตายยากโทรมาละ เดี๋ยวกูไปรับโทรศัพท์ก่อนนะเว้ย
เคตามสบาย
ฮัลโหลว่าไงคะยิง
พี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ร้านกาแฟกับผิงอะมีอะไรด่วนไหม
เรามีเรื่องต้องคุยกัน ก็ไม่ด่วนหรอกค่ะ ถ้ายิงไม่รู้ก่อนว่าพี่มันเลวอะ
ยิงพูดอะไรของยิงเนี่ยพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
<laughs> อะไรหรอคะ ยิงขอถามหน่อย ทุกอย่างที่พี่ให้อะยิงเคยเอ่ยปากขอพี่ก่อนไหม อย่างรถ และเงินอะพี่เองไม่ใช่หรอที่เป็นคนให้ยิง โทรศัพท์ก็พี่ไหมอะ ที่พี่จะซื้อให้อะ
ก็ใช่ไงพี่ให้ไง แล้วทำไมอะยิง
ทุเรศเนาะ เสนอหน้าเองแต่เที่ยวเป่าประกาศให้คนอื่นเขารู้ว่ายิงขอเงินพี่
เออยิงฟังพี่ก่อนนะยิงใจเย็นๆก่อนนะยิง
ไม่ฟังแล้วเว้ยเราเลิกกันยิงทนคบคนทุเรศอย่างพี่ไม่ลงหรอกว่ะ
เอาเงินที่ไหนมาซื้อ
พี่เอ็มโอนเงินให้อ่ะ ให้ไปซื้อเครื่องใหม่เลย
จ้าพ่อพา
แล้วสรุปจะไปปะ
ไม่อะไปเลย
ฮัลโหลค่ะพี่เอ็ม
ฮัลโหลยิง ยิงโอนเงินคืนพี่ก่อนได้ไหมอ่ะพอดีพี่มีธุระต้องใช้เงินด่วนนะยิง
ค่ะ
เงินที่จะซื้อโทรศัพท์อ่ะยิงสำรองจ่ายก่อนได้ไหม ถ้าพี่ทำธุระเสร็จอ่ะเดี๋ยวพี่จะรีบโอนคืนให้
โอเคค่ะ
ไหนขอดูหน่อยโทรศัพท์อะ
อะ
ทำไมซื้อ12ไม่ซื้อ13เลยอะ
ไม่เอาอ่ะเปลือง ซื้ออะไรมันก็ใช้ได้หมดแหละ อีกอย่างอะราคาเบากว่าด้วย
เอ็มเขาโอนเงินให้แกเท่าไหร่อะ
เงินที่โอนมาเขาขอกลับไปละบอกว่ามีธุระต้องใช้เงินก่อนอะ
อะไรนะคนบ้าอะไรโอนเงินแล้วขอคืน
ช่างเขาเถอะเดี๋ยวเขาก็โอนมามั้ง
ไหนว่ารวยนักหนาเงินแค่นี้ก็ขอคืน
เออนะ
ยิงฟังพี่ก่อนนะยิง
ฟังอะไรล่ะถ้าวันนี้เพื่อนยิงไม่มาได้ยินสิ่งที่พี่พูดกับเพื่อนพี่ ยิงคงโง่ไปอีกนานอะ
มึงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ มีแฟนทั้งสวยทั้งเก่งขนาดเนี้ย
มันไม่ได้แบบที่มึงคิดดิว่าพิง งี่เง่าเอาแต่ใจหน้าเงินอีกต่างหาก
ใช่เหรอวะ ดูน้องเขาไม่น่าเป็นคนแบบนี้นะเว้ย
โอเคอะไรวะ มึงเห็นรถที่มันขับไหม รถกู โทรศัพท์ที่ใช้ก็ของกู เสื้อผ้ากระเป๋าก็ของกู แบบนี้มึงจะเลี้ยงไหวไหมวะ
จริงเหรอวะ หน้าตาก็ดี ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยวะ
ยิงฉันส่งให้แกในไลน์แล้วนะแกเข้าไปดูด้วย
เนี่ยทุเรศพอไหม
พี่เสียให้ยิงขนาดเนี้ย ยิงจะเลิกกับพี่อีกเหรอ
ไม่ต้องห่วง เนี่ยกุญแจรถเอาคืนไป ส่วนเรื่องเงินอะ เราหายกันเพราะที่ผ่านมา พี่ให้ยิงโอนค่านู่นค่านี่แต่พี่ก็ไม่เคยคืนยิงถือว่าหายกัน อ๋อแล้วเรื่องโทรศัพท์อะไม่ต้องบอกหรอกนะเพราะมันเป็นเงินของยิงเอง
ยิงฟังพี่ก่อนนะยิง
ฟังอะไรอีกล่ะก็บอกว่าเลิกไง
ยังทันใช่ไหม หากจะบอกว่า
เออไปไหนก็ไป เลิกก็เลิก
เออกูไปแน่ไอ้ทุเรศไอ้ด้วงไอ้ด้วงไอ้ด้วง
ใช่ไหมเธอ ที่ผ่านมา เพิ่งรู้ว่าฉันนั้นรักเธอ แค่ขอโอกาสอีกครั้งจะได้ไหม ให้ฉันแก้ตัว